หักอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมก็จะทำการ ล้างนะครับ ล้างหน่อตรงนี้แหละ บรรยากาศร่มรื่นครับ ดู ร่มรื่นมากๆครับจุดนี้
And her gold is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna lay
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมบอยนะครับ ใน channel NOK BAAN ครับผม วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาหาหน่อไม้นะครับ ในบริเวณป่า ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ตรงโน้นครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ ริมเขื่อนครับผม โดย เขื่อนเนี่ยก็จะอยู่แถวแถวป่าที่ผมมา ผูกเปนอนนะครับ กางเต็นท์ นี่ครับ ก็เป็นเขื่อนที่มีขนาดไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ ก็วิวดีครับผม บรรยากาศดี น้ำค่อนข้างจะลึกนะครับ ความลึกของ น้ำเนี่ยตรงแถวๆนี้เลยนะครับ ใกล้ๆตรงนี้ก็ความลึกประมาณ สี่ สี่เมตรห้าเมตรครับผม ก็ลึกพอสมควรครับ จุดที่ลึกที่สุดก็จะอยู่ทางฟากโน้นครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาหาหน่อไม้นะครับ แล้วก็ เดินสำรวจป่าครับ เพื่อหาจุดที่เราจะมาผูกเปลนอน หรือว่ากางเต็นท์ตั้งแคมป์กันในครั้งต่อไปครับผม ก็หลักๆก็จะเป็นการสำรวจพื้นที่นั่นเองนะครับ ว่าพื้นที่ไหนเหมาะหรือเปล่าสำหรับการมาผูกเปลนอน มาตั้งแคมป์นะครับ ก็ เป็นการมาสำรวจพื้นที่ครับ ก่อนที่เราจะมา ถ่ายทำคลิปนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่า วันนี้ผมจะได้หน่อหรือเปล่า ก็ อุปกรณ์สำหรับวันนี้ผมเตรียมมาไม่เยอะนะครับ ก็จะมีถุง ย่ามเก่าๆหนึ่งใบครับ แล้วก็มีมีดอยู่ด้านในนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับผม พอเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ผมจะได้หน่อไม้เยอะหรือเปล่า แต่ผมคิดว่า ผมตั้งเป้าไว้ประมาณสัก สิบหางก็พอแล้วนะครับผม จะ เก็บไปเฉพาะ พอกินก็พอนะครับ เพื่อที่จะให้คนอื่น ได้มาเก็บต่อไปครับผม นี่เป็นบรรยากาศ เขื่อนข้างหลังผมนะครับ วิวสวยมากเลยครับผม ไปเดี๋ยวเราก็จะไป หาหน่อกัน ในป่า ตรงโน้นนะครับ ป่าที่เราจะไป พอจากจุดนี้ ไปจนถึงเขาลูกโน้นนะครับ ประมาณกิโลนึงครับผม จากตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะลัดเลาะ ริมบริเวณริมเขื่อนไปนะครับผม ครับเพื่อนๆ และตอนนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาจนถึงในป่าแล้วนะครับ ซึ่ง บริเวณนี้รู้สึกว่าผมจะได้ยินเสียงน้ำไหลครับ จากในลำห้วย เนื่องจากฝนที่ตกลงมานะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันครับผม ทำให้ สภาพพื้นที่ป่าเนี่ยมีความชื้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสสูงที่ เห็ดจะออกนะครับ ซึ่งก็มีร่องรอยนะครับ ของชาวบ้าน ที่มาหาเห็ดครับผม เนี่ยเห็ด ก็ขึ้นไปทางบริเวณนี้จะเป็น จุดที่ ชาวบ้านจะไป นิยมไปหาเห็ดนะครับ ส่วน หน่อไม้ของเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทางนี้อีกนิดนึงครับผม เดินไปประมาณน่าจะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเมตร ก็น่าจะเป็นจุดที่ เราจะหาเห็ดได้ เฮ้ย ไม่สิ <laughs> จะเป็นจุดที่เราจะไปหาหน่อนั่นเองครับ นี่ กินได้นะครับ เห็ดนี้ บ้านผมเรียกเห็ดน้ำแป้งนะครับเนี่ย ก็สังเกตง่ายๆครับ สำหรับใครที่ไม่เคยหาเห็ดหรือว่าไม่รู้จักเห็ดนะครับ ก็ดูร่องรอยการ กัดกินของแมลงครับ หรือว่ามีหนอน เป็นหนอนเห็ดนะครับผม โอ้ ไป เป้าหมายของเราวันนี้นะครับ ก็คือ หน่อนั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูว่าผมจะมาหาหน่ออะไรครับผม โอ้ เราเจอเห็ดครับเพื่อนๆ จะเป็นเห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนชนิดหนึ่งครับ แต่ว่า มันใกล้จะ มันใกล้จะม้วยนะ คือ เนี่ยมันมันแก่แล้วครับเพื่อนๆ ดอกแต่ดอกนี้ยัง ยังแข็งนะ ยังแข็งใช้ได้ ซึ่ง บ้านผมเนี่ยเรียกว่าเห็ดโคนแดงนะครับ หรือว่าเห็ดโคนพานนั่นเองครับผม อืม มันก็ มีอยู่แค่นี้เองครับผม ก้อนหินครับ รูปร่างแปลกๆ เหมือนหินสำหรับเขามาสลักชื่ออะไรอย่างงี้ ก็ สวยดีนะครับ ก็ความจริงแล้วนะครับผม ชอบเข้ามาเดินป่านะครับ สำรวจป่าอะไรแบบนี้นะครับผม รู้สึกว่าเราได้ เราได้กลิ่นของป่าครับผม ยิ่งหากในวันที่ฝนตก แบบวันนี้นะครับ ป่าก็จะมีความชื้น เราจะได้กลิ่นของป่า กลิ่นของต้นไม้ แล้วก็ กลิ่นของดินนั่นเองนะครับ ซึ่ง ผม โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบมากๆเลย แต่ว่า เพื่อนๆไม่ค่อยจะ ดูคลิปในวันที่เข้าป่าสักเท่าไหร่ ก็ส่วนมากจะชอบคลิปผูกเปนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะ ส่วนมากก็เลยจะทำคลิป ค้างคืนแล้วก็ผูกเปนอน ไม่ค่อยได้มีโอกาส มาเดินป่าแบบนี้สักเท่าไหร่ครับผม ซึ่งแถวนี้นะครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เราสามารถหาหน่อได้แล้วนะครับ ซึ่งหน่อที่ผมมาหา ในวันนี้ ก็คือนี่เลยครับ นี่ครับลักษณะของต้นมันนะครับ นี่ครับผม ก็เจ้าหน่อชนิดนี้ แถวบ้านผมเนี่ยเรียกว่าหน่อไร่นะครับผม หรือว่า หน่อไม้ไร่นั่นเอง ลักษณะเด่นก็จะ เป็นหน่อที่ มีลักษณะที่เป็นเถานะครับผม ก็ไม่ได้ขึ้น ตรงๆเหมือนกับ หน่อทั่วไปนะครับ นี่ดูต้นมันครับ แล้วก็จะมีหน่อออกเนี่ยครับ ออกจากกิ่งของมันเลยนะครับผม เราเราก็จะสามารถตัดแบบเนี้ยไปกินได้ แต่วันนี้ ที่ผมจะมาหาก็คือจะจะไม่ได้เอากิ่งนะครับ นี่ เราจะเอาแบบนี้ครับผม นี่ นี่ครับ เราก็จะหาหน่อแบบนี้นะครับ ที่ออกจาก พื้นดินครับผม นี่อีกอันนึง นี่ครับ เราก็จะ หาแบบนี้นะครับ คิดว่าจะเอาสัก สิบยี่สิบหางก็พอละ เอาไม่เยอะนะครับ แบ่งให้คนอื่นกินบ้าง แค่นี้ก็พอละ แบบนี้นะครับที่เราจะเอา หาไปเรื่อยๆ ดูครับ แบบนี้ก็ใช้ได้ เป็นหน่อที่หาง่าย แล้วก็ โตไวมากครับ นี่ หักอย่างนี้เลย แป๊บเดียวเกือบเต็มถุงละ ดู ก็ เราจะเอาไปกินมื้อเดียวก็พอนะครับกินเยอะเดี๋ยวจะ ไม่ดีต่อสุขภาพเขาว่างั้นนะ มันเยอะมากเลยนะครับเรา เอาไม่ไหวจริงๆนี่ หางหนึ่ง นู่นอีกหางหนึ่ง เยอะจริงๆ วิธีการ เอาหน่อพวกนี้ก็ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากครับ บาทาลูกพักเข้าไป นี่ ได้แล้ว นี่ นี่คือวิธีการเอา ง่ายๆนะ ก็พื้นที่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับผม เดี๋ยวผมจะ หาหน่อไปเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้เก็บภาพบรรยากาศ ในการ หักหน่อหรือว่าตัดหน่อบ้างนะครับผม ก็อาจจะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง จากพื้นที่นะครับผม พื้นที่ลำบากนิดนึง เต็มแล้ว ครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้หน่อ ที่ผมต้องการนะครับ หน่อไร่นั่นเองนี่ มากพอนะครับที่จะทำกินเย็นนี้ ซึ่งผมจะให้ดูหน่อไร่ครับตรงนี้ นี่ครับนี่เป็นหน่อที่ เกิดมาจากกิ่งของมันเน้นเองนะครับผม ก็ ตรงนี้ก็ใช่ครับผม ยังมีด้านในอีกนะครับ ซึ่ง เป็นลักษณะพิเศษของเจ้าหน่อชนิดนี้ครับผมที่จะออก ตามกิ่งดูครับนี่ กินได้นะครับ แต่เนื่องจากฤดูนี้เนี่ยหน่อเยอะมากๆครับผม นี่ดู ตรงนี้ก็มีครับ นี่ หน่อเยอะมากครับก็เลย ไม่มีใครสนใจหน่อที่ ออกจากตรงกิ่งนะครับผม ก็ ส่วนมากก็จะเอา หน่อที่อยู่ ที่ออกจากดินขึ้นมานั่นเอง เดี๋ยวผมก็จะทำการ ล้างหน่อตรงนี้แหละ บรรยากาศร่มรื่นครับ ดู ร่มรื่นมากๆครับจุดนี้ อย่าเพิ่งไป ก็ ขยะก็อย่าลืม เก็บกลับบ้านนะครับ ใหญ่ๆเลย ได้แค่นี้ครับเพื่อนๆ ก็ไม่มากไม่น้อย ครับก็ตอนนี้ผมก็ได้หน่อไม้นะครับ ที่ผมหามาเสร็จเรียบร้อยครับนี่ ก็ นี่ครับ อยู่ในกระเป๋าเสร็จเรียบร้อย ผมก็ นำหน่อมาล้างตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตอนแรกผมก็คิดว่า จะไม่ถ่ายคลิปนะครับ เนื่องจาก กะไว้ว่าจะมาหาหน่อไม้แล้วก็กลับบ้านแค่นั้นเองครับ แต่ว่า ก็ไหนๆ คลิปของผมเนี่ยก็ไม่เคยมี คลิปที่หาหน่อไม้ที่เป็นหน่อไร่แบบนี้ครับผมก็คิดว่าอาจจะมีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่อยากจะเห็น บรรยากาศป่าบรรยากาศการหาหน่อไม้หน่อแบบนี้นะครับผม ก็ เอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆครับผม ก็หลังจากนี้ผมก็จะ เดินทางกลับครับ โดยผมจะ เดินตามสายน้ำไปนะครับ ไม่ได้กลับไปทางเดิมครับผม ก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศสองข้างทางระหว่างเดิน ลัดเลาะ ตามลำน้ำแบบนี้ครับผม ไป ไปกัน โอ้โห ดูพื้นที่บริเวณนี้ครับ น่าจะโดน น้ำ พัดมากองตรงนี้ครับผม น้ำป่าครับ ไม่ไปทางไหนดีนะ ทางนี้แล้วกัน ดูน้ำกัดเซาะบริเวณนี้ครับ นี่แหละครับเพื่อนๆ นอกจากการเข้าป่า มาเก็บหน่อไม้นะครับ หาหน่อไม้ เพื่อไป เป็นอาหารเย็นแล้วก็อีกหนึ่งความตั้งใจครับ ก็ตั้งใจจะเก็บบรรยากาศ ป่ามาฝากเพื่อนๆนะครับผม บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ ซึ่งอยากให้เพื่อนๆได้มาอยู่ ในธรรมชาตินะครับ ณ จุดนี้ ด้วยกันกับผมจริงๆครับ รู้สึกสดชื่นจริงๆครับผม แต่ถ้าหากว่า เกิดฝนตกในป่านะครับ ให้รีบ ขึ้นที่สูงครับผม เลี่ยงการเดิน บริเวณน้ำแบบนี้นะครับ อาจจะมีน้ำป่า ไหลมาจากบนเขานะครับ ซึ่งมีความอันตรายนะครับ อย่างมากเลยครับผม ก็ไม่แนะนำนะครับ ครับก็ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เดินชมบรรยากาศในป่าแล้วกันนะครับ นานๆทีจะได้มีโอกาสเข้าป่าแล้วก็ถ่ายบรรยากาศ ที่เป็นธรรมชาติแบบนี้มาฝากเพื่อนๆพี่ๆครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็อย่าลืมติดตามนอกบ้าน Channel ด้วยนะครับ แล้วเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมก็จะหา หน่อแถวนี้อีกสักนิดนึงนะก่อนจะเดินทางกลับ